สวัสดีค่ะ มาพบกับฤกษ์แต่งงานประจำเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันค่ะ สำหรับเดือนนี้จะมีฤกษ์ดี ฤกษ์มงคล วันไหนบ้าง ดังนี้เลยค่ะ ฤกษ์มงคลวันจันทร์ที่ หก มิถุนายน ซึ่งตรงกับวันขึ้นเจ็ดค่ำ เดือนเจ็ด ปีขาล ฤกษ์มงคลวันพฤหัสบดีที่ เก้า มิถุนายน ซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบค่ำ เดือนเจ็ด ปีขาล ฤกษ์มงคลวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายน ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบสาม ค่ำ เดือนเจ็ด ปีขาล ฤกษ์มงคลวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายน ตรงกับวันแรมสี่ค่ำ เดือนเจ็ด ปีขาล ฤกษ์ดีวันพุธที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ซึ่งตรงกับวันแรมแปดค่ำ เดือนเจ็ด ปีขาล ฤกษ์มงคลวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ซึ่งตรงกับวันแรมสิบค่ำ เดือนเจ็ด ปีขาล ฤกษ์มงคลวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ซึ่งตรงกับวันแรม สิบสี่ ค่ำ เดือนเจ็ด ปีขาล และนี่ก็คือฤกษ์มงคลฤกษ์แต่งงานประจำเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับฤกษ์ถัดไปได้ที่นี่ สวัสดีค่ะ